ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทั้งหลายนะชาวเครื่องมือหนักนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเล็บนะครับถ้าเกิดเล็บ ที่บุ้งกีของรถแมคโครนะครับหรือรถขุดนะครับที่เราทราบกันนะครับ บางคนซื้อรถมาก็ใช้งานไปก็เวลาพังก็ไม่รู้ไปซ่อมที่ไหนนะครับ ตอนนี้ เรื่องอะไหล่มีเยอะมากตามท้องตลาดนะครับ เราสามารถไปเลือกซื้อมาได้นะฮะอะไหล่ตัวไหนเสียเราก็สามารถเปลี่ยนได้สิ่งที่สำคัญก็ต้องมี แก๊สแล้วก็มี ตู้เชื่อมนะครับเราก็ตกมันเป็นเหล็กครับตรงไหนที่พังเราก็ตัดมันออกเราก็ใส่ อุปกรณ์เข้าไปอันนี้เล็บหักนะครับ หักหลอเลยดังรูปที่ให้ดูผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เราก็มาเชื่อม ให้มันได้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมใช้ได้ดังเดิมนะครับ ช่วยๆกันครับนะครับ
ครับสำหรับ เล็บนะครับการติดเล็บใหม่ของเก่าพังเราก็ตัดเหล็กมาใส่นะครับ สามารถทำเองได้นะครับอันนี้ของรถ IHI เล็บเราก็มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ เราก็ติด อันนี้เขาเรียกเหงือกมัน อันนี้เหงือกถอดออกได้นะครับ ผมเรียกเหงือกมันส่วนอันนี้เล็บ นะครับเราก็ไปซื้อมา เราก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวนี้เครื่องมือหนักก็ยังไงก็พยายามทำกันเองได้นะครับผมก็จะช่วยสอนช่วย
ครับสนับสนุนโดย HelpCar 24 นะครับท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Google Play หรือผ่าน Play Store นะครับ เป็นแอปพลิเคชันช่วยเหลือเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมปัญหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับท่านสามารถเข้าไปคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองเล่นได้เลยนะครับ